ชุมชนแห่งการเรียนรู้ การบริหารจัดการของเสียในชุมชน ภายใต้แนวคิดชุมชนน่าอยู่ น่าสบายอย่างยั่งยืน Eco Village คือนวัตกรรมใหม่ของการเคหะแห่งชาติ ในการพัฒนาที่อยู่อาศัย ที่มุ่งสู่การประหยัดพลังงาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรต่างๆ อย่างคุ้มค่า โดยยึดหลักการให้ความรู้กับสมาชิกในชุมชน เพื่อให้ทุกชุมชนของการเคหะแห่งชาติ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ได้กำหนดให้โครงการบ้านเอื้ออาทรบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่เป้าหมาย โดยมีฐานการเรียนรู้การบริหารจัดการของเสียชุมชนจำนวน 11 ฐานการเรียนรู้ พร้อมทั้งวิทยากรชุมชนที่มีความสามารถ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้เข้าศึกษาดูงาน สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม
หวังว่านะครับสิ่งเหล่านี้ จะนำไปพัฒนาในชุมชนของเขาไม่ว่าจะเป็นนะครับร้าน0 บาท ฐานขยะรีไซเคิลนะครับ และพลังงานแสงอาทิตย์ ความตั้งใจในกลุ่มวิทยากรนั้นนะครับ หวังไปมากว่าจะสร้างเครือข่าย สร้างพลเมือง และสร้างเมืองเอื้ออาทรนะครับของการเคหะนะครับ อยู่อย่างมีความสุขและสุขภาพที่ดีครับ
ชุมชนแห่งการเรียนรู้ การบริหารจัดการของเสียในชุมชน ณ บ้านเอื้ออาทรบึงกุ่ม เน้นเรื่องของการบริหารจัดการของเสียในชุมชน และการนำขยะ หรือสิ่งของเหลือใช้เปลี่ยนเป็นพลังงาน เพื่อให้ชุมชนตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับชุมชนเครือข่ายของการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศ ได้นำไปพัฒนา และดำเนินการเพื่อให้ทุกชุมชนของการเคหะแห่งชาติทุกแห่ง เป็นชุมชนที่น่าอยู่ น่าสบายอย่างยั่งยืนตลอดไป